ดูบ่าวนิพลกินงัวก็กินเหล้า
โอ้
สุดยอดเลย
อิหยังเกาะ
เนี่ย เบิ่ง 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 ลาวกินได้นี่ เอา
ลองกิน เนี่ยเสือตัวเนี่ย
มื้อนี้เฮาก็ได้กินเหล้าพร้อมเนาะ เอาเหล้าพร้อมขาเทียติ
บ่แม่นเหล้า น้ำ
โอ้ น้ำปานะ โอ้ น้ำปานะ เอานี่เทใส่ขวดเลย แต่ว่าแม่นเหล้า น้ำเหล้าเด้อ สุดยอด
กินเป็นตาย้านวะ
พู้นน่ะ กินเป็นตาย้าน
เสือ
อันนี้เอาน้ำเทใส่เหล้าซื่อ ก็บ่แม่นอันนั้นเด้ โอ้โห กินเป็นตาย้าน
ซอยกินคนเดียวแซ่บๆ แก่นๆเลย พ่อแหลม พ่อแหลม มาเบิ่งยักษ์กินอิหยังนี่
โอ้
ฮะ
ยักษ์กินมัน
บ่กินเนื้อ
พอเบิ่งแล้ว
พอเบิ่งแล้ว กินเป็นตาย้านเลยเว้ย เบิ่ง เบิ่ง
พอเบิ่งแล้ว เอามาที่ใส่ละ
เออ เนี่ย มา มากินโชว์ให้ลูกชายเบิ่งนี่น่ะ เขาอยู่นอกเนี่ย เขาเลย โอ้ มา มา พ่อแหลม พ่อแหลม
แต่ว่า
เบิ่งเอาเด้อ มอด เฒ่าพ้นเอ้ย หนุ่มเอ้ย ลูกชายสามคนอยู่นอกเบิดเนาะ
แจ่วกะจ้า แม่นแจ่วทะเลหลายๆ เอ้ย ฮะ กินหมูกับแจ่วอันนี้
เออ
ผู้เฮ็ดก็คือสิอยู่ทะเล
เนาะ พูดอะ
ไอ้ เป็นตาย้าน
โอ้ คำใหญ่ติดขาคอตายเด้อนั่นน่ะ กินมักย่องมักสอง เออ
เห็นบ่
อันนี้ผู้ส่งมา บักพร้าวเนี่ย มันนี่เด้อเนี่ย แม่นบักพร้าวคือมันก่อนเนี่ย พ่อแหลม พร้าวน้ำหอมบ่เนี่ย คือจั่งใดนะ
แล้ว คือสิ
พร้าวน้ำหอมหรือพร้าวแก่
เออ บักพร้าวน้ำหอมล่ะ แต่ว่ามันเป็นเปียกมัน
มันต้องเอาขาเจียก่อน ขาเจียก่อน
อันนี้บักพร้าวนะ เดี๋ยว ให้จ้ำไปก่อน มัน
ลุกมาทันได้อยู่ติเดี๋ยวนี้ ต้องไปเศร้านี่แม่ ของแท้เลย
ของแท้ ของแท้แท้วะ ของแท้ ของแท้ มาทาน เอา ขาเสีย ขาเสีย ขาเสีย
เอาขาเสีย
ขาเสีย ขาเสีย
ขาเสียใส่
อันนี้เจ้า
ไอ้นี่แหละก็ว่า ไอ้ของ
เป็นจังได๋ก่อนนะ
แจ่วมันเค็ม
แจ่วมันเค็ม
มันเลิกเจ
ตันหลอกคนเด้อ มันเค็ม
มันเค็ม
เค็มอยู่ เค็มเลิก ตันหลอกคนเด้อ เดี๋ยวจะเฝ้า
ห้ามไปก็ว่าห้ามไป ไอ้โอเคก็ว่าก็ว่า
เบิ่งพี่น้องกันเลย คนหลายๆ กินขาโค้งเลย
แจ่วเค็ม แจ่ว
เนี่ย เอาบุญเด้อครับ อันนี้กินขาเขียง
ห้ามไป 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 กินข้าวแกงบ่ได้
อันนี้แซ่บอยู่แล้วล่ะ ตัดออกไปก่อนแล้วมันเค็ม
มันเค็มอีหลี ผู้ใดเฮ็ดมาเนี่ย ฮะ แม่นอีหลีติ
เบิ่งนะ เบิ่งมันน่ะ
แก้วก็แซ่บเด้อ แก้วก็แซ่บ
เค็ม
บ่เค็ม เอาบีมาใส่อีก เอาบีใส่ได้
ก็อยากแซ่บอันนี้มันเค็มคักจังว่า ไอ้เนาะ
ตักเอาเลือดนะ
เค็มอี ต้มหมูพุ่นน่ะต้มหมูก็เฮ็ดผู้เดียวก็เค็ม
แซ่บ
ผู้ใดก็มักเค็มก็เค็ม
นี่ มึง
มันก็เฮ็ดแจ่วเค็มนั่นล่ะ
บ่ มันติดแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้
ถ่ายได้น้อยๆได้อยู่
กินอีหยัง
ถ่ายหลายๆบ่ได้
อันตัดออกไปก่อนนะ มันเค็มอีหลี
โลมงัวครับ บุญประเพณี บุญประเพณีอีสานนี่แหละครับผม มีบุญมีงานก็โลมงัว เนี่ย
มีแล้ว
บ่ มันขาดดี
มีหอมมีหยังนี่แม่ อันนี้เราแจ่วล้วนพุ้นเด้อ ผู้ใดไปตีสันหลังมัน ยังล่ะ เช้านี้ก็จังคือกันนี่นะ
ลุงเป็ด เป็ด สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาหอยหวานนะครับ
อันนี้ นี่ อันนี้ของแท้คือ
ของแท้ ของแท้ ของแท้อีสาน
บ่มีจางมีเค็มเลยนี่
มีจางเลย
3 ปีก็ยังคือเก่า
สารคามน้ำบ่ต้องคือกันละนี่ก็ได้
แม่น เออ นี่คือบุรีรัมย์คือกัน
เออ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์น้ำบ่ต้องคือกัน
แม่น
พ่อเบี้ยม พ่อเบี้ยม บักพร้าว บักพร้าว ฮะ บักพร้าวแก่เนาะ มันบักพร้าวหอมไหมเนี่ย บักพร้าว
สารคามน้ำบ่ต้องกับบุรีรัมย์คือกัน
บุรีรัมย์
แต่ว่าแจ่วที่เค็มเลย โอ้ย กินจางบ่ได้อยู่เนาะ
เอาชูรสบ่
ดีกัน
เดี๋ยวบอระบือให้ ชูรสบอระบือบ่คือชูรส
นี่ อันนี้คือสารคาม
สารคาม
บุรีรัมย์คือกัน
บุรีรัมย์คือกัน
คือว่านี่น้ำมันนี่
ฮะ สุดยอด สุดยอดครับ
มาตรฐาน เฮ็ดแต่ปีกายปีก่อน 3 ปีที่แล้ว
นี่แหละครับ มีบุญมีงานเนาะพี่น้อง โลมงัว
แม่น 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 ไปเลย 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 ขานี่ บ่ ขานี่นะ
ขานี่ไปนำ ขานี่ไปนำ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ขาหนึ่งเนี่ย มันไป งัวสิได้สามขาเด้ ไม่ได้ถามหา เฮ้ย ขาหนึ่งไปใส่ไปที่บ้าน
ก็คันสิเว้าก็ยกซอยแน่ กินน่ะ รสชาตินี่หายไปหมดเลย เอาสิเฮ็ดจั่งใด๋ เอาน้ำข่าใส่แล้วก็เอาเพี้ยใส่ ปรุงไหมนี่เนาะ ปรุงไหมนี่เนาะ
แผนกมาแล้ว แผนกเสิร์ฟน้ำมา
เอ้ย ซิมก่อน ฟังเลย คันว่าสิตามมา
นี่
น้ำเย็น น้ำเย็น
อันนี้ก็แผนกเสิร์ฟน้ำ
อันนี้ครับ เสบียงน้ำเย็น
แผนกเสิร์ฟน้ำมา น้ำแข็งมา ปู่หลวง แผนกเสิร์ฟน้ำ แผนกเสิร์ฟน้ำ
บ่มีอันน้ำ น้ำมันมีเดียวพี่นะ เรียกกดเรียกเลย
เอาเพี้ยใส่
นี่ล่ะ เอาบอกพี่น้องแหน่ มันเป็นจั่งใดก็บุญประเพณีอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ติ
โอ้ มื้อนี้เนื่องในงานนะครับ
เนื่องงาน
สวัสดีครับ
ผู้ส่ง ผู้ส่ง
เอฟซีของบ่าวนิพล
นี่ครับผม
พากินพาเที่ยว มื้อนี้มางานแจกข้าวฉลองอัฐิ ฉลองอัฐิแม่ทองศรีนาโลกับพ่อดำนาโล
นี่
นี่ก็เตรียมอาหารการกิน
เตรียมอาหาร
ไว้ต้อนรับแขกมื้ออื่น มื้อนี้เพิ่นก็เลยได้ทุบงัวทุบหมู
แม่น
อาจสิน่าเกลียดแหน่จั่งใดก็อนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง ผู้บ่มักผู้บ่ถืก
แม่น
สายตา
ครับผม
เบิ่งแล้วก็กด บ่พอใจบ่ถืกใจก็กดผ่านไป อันไหนถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามให้บ่าวนิพลด้วยนะครับ
ครับผม นี่ประเพณีอีสานบ้านเฮาเป็นจั่งซี้เนาะ
ครับผม
ล้มงัว มีงานหยังอะ
มีหยังก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้
แผนกตับหวานเด้ ไม่
เบิ่งพ่อใหญ่เฒ่าแล้ว
ตับยอนตินะ
ตับยอน ตับยอน
เอ้ย
เลยอยากกินตับ ตับ
ตับยอน
ขอกินคือบ่าวเฒ่าเถอะวันนี้
<coughs>
กินลงไป แซ่บก็แซ่บกว่านี้ละ มาไทยทั้งพี่เนี่ย พี่แม่
กินได้ก็กินตอนนี้
เห็นหน้าแล้วเนี่ย โอ้ย
จะไปกินตอนอยู่ในถาด
นะ ตอน
อยู่ในถาดเราไม่ได้กิน
บ่ได้กินเลยแม่นบ่
อยู่ในถาดเราบ่ได้กิน
เขามีแล้ว มันมึนนี่เขา
มันแซ่บอยู่ส่ำนี้ล่ะเตี้ย
ส่ำนี้ล่ะ ไม่แซ่บกินเลย
คนสิกินได้พอปานใดเตี้ย
กินได้แค่อิ่ม
เออ กินได้แค่อิ่มเท่านั้นล่ะ
อยู่ในเขียงเนี่ย ไม่ใช่เฒ่าแล้วสิกินได้บ่
เบิ่งพุ้นน่ะ
ไปเงยหน้า
นี่บ่ อิหยังก็ ลูกชายใหญ่เตี้ย นี่บ่
ลูกชายใหญ่ ลูกชายใหญ่ของแม่ทองศรี
เออ นี่ล่ะเจ้าภาพ แม่น
ตั้งไว้ มันยังค่อยบ่ยาก ผู้ใดอยากเห็นมาย่างกินเอา
จะให้ลาวกินหลายมันสิบ่ม่มงาน บ่ไหลมันแล่นอ้อมให้มันเมื่อยก่อน ตับยอนนี่เพิ่นเอิ้นน่ะ
ตับต่อ ตับยอน
เออ
นี่ละ
ตับหวาน
ตัวหนึ่งมีท้องโปรตีนนี่ละ
ของแท้ เอาไหมผู้ทรง ลองเบิ่งนะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่มเด้อ แม่ เอา เอา โอ้ พุ้นน่ะ ตับยอนแซ่บๆ สุดยอด แซ่บเลย
เอาลองน้อยเนาะ เอาลองน้อยป่ะ
ขาเสีย ให้แน่ ให้แน่ ให้เราจักหน่อยนะ เบรกเบาๆ
ใส่เข้าไปเพราะของ บ่เล่นนะ บ่เล่น
น้ำรอง น้ำรอง
น้ำรอง น้ำรอง น้ำรองคอ
เพลงหยัง
วงเวียนชีวิต เนี่ยหัวใจเดียว
เขาบ่เข้าใจ เขาว่าตาย เขาเอา ถ่ายคลิปอยู่นั่น
คันว่าฮ้อน คันว่าฮ้อนนี่
ของแท้ ของแท้
คันว่าฮ้อนนี่มันเป็น
สดๆ อีกแล้ว ฮะ แม่ ของแซ่บมันอยู่เนี่ย มันคูห้วยตัวเนี่ย คูห้วย คูห้วย คันนา เปีย เปีย เขียงอยู่เปีย มาแม่ เฮ้ย กบ ตับยอน มาแม่ ตับยอน ตับยอน ของหวานมันแซ่บอยู่เต็มนี่แหละ คนน่ะสิกินได้พอปานใดแม่นบ่ กินได้แค่อิ่มละ เออ นี่ก็มีแต่ปู่ทุกคนเด้เนี่ย แม่ กูนะ เออ นะ ตับยอนบ่
ไอ้อาหารสิงโตนะครับเด้อเนี่ย เบิ่งได้ เบิ่งได้ แซ่บครับ
หวานคักเด้
ป้าเพิ่นว่าบ่กล้าจ้ำแจ่วว่าเค็ม เอากันแท้นะบาดนี้
เอาผงชูรสใส่จักหน่อยเนี่ย
นะ
เอาไอ้อันผงแซ่บ
นี่นะ
ผงแซ่บนี่นะ เอาขั่วบ่ได้มานำเนาะ บ่บอกข้าวคั่วมานำเลย เขาก็บ่บอกลุง บ่บอก
เบิ่งๆ นะ
โอ้โห ไปบ่ได้ว่าเนาะ หัวแต่พร้าว
ขาดหนึ่ง ขาดหนึ่ง
หัวแต่พร้าวบ่แล้วว่าหั่นเนาะ
เหนียวตุ้ยๆ โลดวะ เบิ่งๆ เบิ่งๆ
เอา
ปั้นแล้วใจแห้งแล้วก็ถิ่มไว้นี่นะ
มันซ้ำกินมันนี่ถิ่มไปล้างดอก หม้อนั่นนะเอามาใส่หยัง
มันเค็มติเนี่ย
เอาน้ำใส่นี่ น้ำ
แม่นบ่
น้ำเปล่าใส่เนี่ย
ปั้นแล้วก็ถิ่มข้างหลังเจ้าเด้อ
เปิดให้ผมนะ
บ่ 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 มันเค็ม มันสิต้องเอาบีมาใส่ มันสิแซ่บ แซ่บโลด
นี่เฮาน้ำปลามีอยู่ ผงชูรสก็มี
ใส่น้ำมันสิ มันสิแซ่บ เชื่อผมโลด
มันบ่ขมเด้อเนี่ย
ผมไปรีวิวดู
พ่อแหลมบ่ขม
แม่น้ำเปล่า
ดีอยู่เลย มันบ่ขม
บ่ขม
แม่น
บักพร้าวเด้อเนี่ย ให้ลูกคนก็ได้บักพร้าวเนี่ย เนี่ย เขากำลังปอกเปียกอยู่น่ะ
เปียกผงแล้ว
บีใส่แก้วเลย
นี่ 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 พ่อแหลม แผนกเติมเบียร์ แม่เบิ่งทีมงาน ทีมงานเฮ็ดหยังก่อนเนี่ย สูตรโบราณตินะ
ก็เฮ็ดได้อยู่
เฮ็ดใส่หม้อเลยติ
เออ บ่แม่น เฮ็ดเป็นใส่ไปใส่จังซี่ล่ะ
คูห้วยเนาะ
แต่ว่าคันเฮ็ดเป็นตอนก็เฮ็ดได้อยู่
บ่ต้องเอาผักกะเดาใส่ติ
ฮะ
คนกบมันดินน่ะ
เป็นไง
โคกมาใส่
บ่แล่นไหล มันแล่นอ้อม
อันนี้เฮาไปอูอีกทีนึง
โคกเฮ้ย เขาบ่กินขวดโคก คนกินแต่น้ำขวด น้ำขวดหลายบ่บอก เดี๋ยวกลับมาแล้ว พริกบ่ มีคนกินกันขวดโคกอยู่คนเนาะ
เอาสันในออกแล้ว
โคกกับโคกความมัน
ของแท้มีอยู่
ยำได้บ่ลุงนั่น
เป็นน้ำหวานน่ะ
น้ำซื้อมาแล้วมื้อเช้าเนี่ย เต็ม
ถ้าพ่อเพิ่นตายเจ้าซวยเด้
เป็นน้ำหวานน้ำเย็นเนี่ย
เออ แผนก แผนกอูเพี้ย แผนกอูเพี้ย กินเป็นย่านนะ
กินดีวะ หัวตัวนี้กินหนาดี ยังดี ดีก็แซ่บ เพี้ยก็แซ่บ
ตัวนี้ห้ามแตะต้องเนี่ย เพราะว่าข้อยสิไปปั้นอีก
เอาอีกละ แม่นบ่ ว่ากินได้ครึ่งปีเลยนี่
ห้ามปั้นน้ำพ่น ข้อยสิไปปั้นใส่สงกรานต์นี่เนี่ย
เตี้ย ใส่กะละมังมาใส่เบียร์
บ่ เดี๋ยวนี้
ปุ๋ยไหม
มันแซ่บตัวนี้แหละพี่น้อง
แล้วได้ปั้นเทน้ำเอาทั่ว อันนี้ของลุงหนองเด้ มาปั้นขี้ช้างแต่บัดนี้
แบ่งกันแล้วเตี้ย
แบ่งกันแล้ว
ของไผของมันเดียวน่ะ
อันเฮานี่หนึ่งโต๊ะเด้เนี่ย
ของเฮาอยู่ไสซั่นน่ะ
อันเฮานี่หนึ่งโต๊ะเนาะ
แล้วปั้นรถให้ไว้แหลมปั้นให้เบิดนะ
ยังแบ่งกัน
ยังแบ่งเอา โอ้โห ยังยาก
เสียงเพิ่นมาเหนียวยวดๆเลยเพิ่นเหนียว เจ้าคอแข็งไรมานะ
จ่งไว้เอามีปั้นเนี่ย
อะไรกินเบกระดง
ปั้นคักปั้นเนี่ย บ่เสียง
เอาอะไรคือไปเยอะปุ่นอะไรแนวไหนน่ะ อะไร
เอาขี้ช้างน้อย เฮ้ยน้อง ผู้ใดไปเฮ็ดแสงเจ้าผู้ใด ผู้ใด
อย่างนี้พูดแต่เด้เนี่ย
ผู้ใดเอาเสียงไว้พูดนะ
ไปกบเหรอ
ไปกบ
โอ้ย ไปอยู่กบยังบ่ได้ไปไสอยู่แม่
ไปกบ เจ้าไปลักแมงหยังส่วนนั่นน่ะ
ขี้ช้าง
แล้วปั้นออกแล้วเด้ล่ะ
ปั้นแล้ว ซื่อๆ มันก็ผิดเด้อลุง
ปีคนคือแฮงเด้อ
คันแทงขาด มันคูห้วยเด้ คูห้วยน้อย
คูห้วยขาดเว้ย
เตรียมพร้อมแล้ว แก๊สมาหยังมาแล้ว บ่ต้องเข้าบ้านเนาะ เฮ็ดอำนวยความสะดวกให้พวกเฮ็ดหนังเด้อ
คือว่า ทีมงานนี่แข่งขันอีหลีเนาะ
ว่ามันสิมาเฮ็ดหนังอยู่นี่
ห้าโตก็แล้ว
แต่ว่าสมาชิกบ่เกินสี่คน
แม่นขาดแล้วพี่
ตัวนี้เด้อ ก็บ่กินนั่นแล้ว บ่เกินสี่คน
ทีมงานคุณภาพ
วงเล็บผู้
ผู้คุ้มครองนำ แม่น เป็นห้า
สาม
เป็นห้าเป็นแปด
นี่คือ ปั้นขี้เพี้ยครับ สูตรโบราณ
อันนี้
ขี้โพนบ่
กำลังเสริมอีก แม่เฒ่าเด้ กำลังเสริม
ดังไฟขึ้นไหม
เฮ้ย
ปั้นขี้โพนมัน แล้วเขาขายตามกรุงเทพ
แซ่บ ลืมมาบอกให้ขายอะไรลงไป โอ้ย ผมแต่น้ำครับนี่ ผมขาดน้ำเนาะ
บ้าน
ผมว่าขาดแจ่ว ขาดพริกผง ขาด
บ้านเฮาเขาเอาน้ำผสมแล้วดิ
แหม อันนี้มีแต่อันนี้ล้วนๆเลย บ่ได้ผสมน้ำเลยนะ
บ่เลย อันนี้ของแท้เลย
ของแท้ ใส่อันนี้มันน่ะ ผ้าขี้ริ้วมันน่ะ อัน 30 กีบอะ 30 กีบมันอยู่หม่องใด
พี่น้อง ปานนี้ถืกเด้อ ข่อย
กระด้งมันแม่นตินะ
อันนี้กระด้ง
ว่างั้น 31 ติ
ใช่
วันนี้ได้ 52 อันนี้บัดนี้
ฮะ
30 กีบเพิ่นเอาไปแล้ววะ
แม่นบ่ แม่นติ 30 กีบอะนะ
30 กีบมันสิติดกระปุกไป
บ่ดิ
30 กีบมีแต่ไปล้างอยู่
ผ้าขี้ริ้ว
โอ้ มีแต่ไปล้างอยู่
มีแต่ไปล้างอยู่
คือเห็นว่ามีอันพายไปบ้านแล้ววะ
โอ้ย ปลาดึงลงสางแล้ว บ่ได้ บ่ได้ ปลา อ้าว คือไปเยี่ยวซะนะ ล้างอันนั้นนะ โอ้ย ตัวน้ำนี่ จะไปจก โอ้ย ล้างดีแล้วนะ
ผ้าขี้ริ้ว
โอ้ย พี่น้องทางเมียเฮ็ดทั่วทิศทั่วแดนเด้
วันนี้ข่อยไล่เข้ากัน
โอ้ย หมดแล้วคันแทนาก็ได้
แทนายังว่าผลดี ผลดี
คันนาขาดเบิด คันนี้ คันนี้นะเหรอ คันยาวๆเนี่ย
เออ เนี่ย
เออ
เนี่ยส้ม เนี่ยส้ม
ใส่
เออ ละ นี่ละเนี่ย เออ ปาดได้ไงลูกพี่ เป็นที่
เออ แจ่วเพี้ย
มืออาชีพ มืออาชีพครับ
หัวนี่สาดน้ำใส่แตกพื้นแล้วคนเขา
ไปแล้ว เอาเลย เอาเล่นเปล่านะ แม่งแบบบ่ต้องล้างเลยตัวเนี่ย สดๆเลย พ่อไอ้แม่กู
มันออกเลยว่าไป